อยู่ลาวจะทำไงเนี่ย
อะไรครับ
ถ้าผมมีลูกค้าในลาวจะทำไง
ติดต่อ <laughs> ส่งได้ครับ ส่งได้ ติดต่อที่นิติพลนะครับ วันนี้ส่งตู้ให้พี่เขาไปเปิดร้านซี้นดาดที่สาละวันนะครับ เข้าทางด่านช่องเม็กนะครับ ตรงนี้เป็นด่านสากลช่องเม็กที่จังหวัดอุบลราชธานี จุดนี้เป็นทำหนังสือผ่านแดนนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นด่านใหญ่ตรวจหนังสือ ตรวจพาสปอร์ต สองคนก็ขึ้นบ่ ด้วยตากล้องให้เด้อ
เบาอยู่ แต่ข้างนี้นะเบาครับ แต่ข้างผมนะ เอายก
หนึ่ง สอง สาม สบายมาก ถึงสาละวันแน่นอนนะครับ พี่ๆ เป็นคนไทยแล้วก็ไปทำธุรกิจร้านอาหารที่นั่นนะครับ เป็นหมูกระทะใช่ไหมครับพี่
หมูกระทะค่ะ
หมูกระทะบุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ทะเลเผา <laughs> ชื่อร้านอะไรครับ
ตั้งวง
ตั้งวง โอ้ ชื่อร้านน่ากินมากเลย ตั้งวง
พี่มีผ้าแดงมานำบ่ครับ
พี่เขามาซื้อเครื่องไปทำร้านใหม่นะครับ สาขาที่ 3 เขาบอก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเข้าลาวไปที่แขวงสาละวัน เราจะตามไปกินเบียร์กับพี่เขานะครับ พี่เขาจบเอกดนตรีจาก ม.บูรพานะครับ แต่ว่าเลือกทำธุรกิจในลาว โต๊ะใหม่ กระทะใหม่ เตาใหม่ สาขาที่ 3 ใช่ไหมครับ
สาขาแรกพี่ สาขาแรกแต่ว่าเป็นร้านที่ 3
อ๋อ
ร้านอื่นมันเป็นร้านแบบ เป็นร้านนั่งชิล เป็นร้าน
อ๋อ ครับผม ชื่อร้านตั้งวงนะครับ ชื่อร้านน่านั่งมากเลย ตั้งวง เฮงๆ ปังๆ นะครับ
ขอบคุณค่ะ ตั้งวงค่ะ
ตั้งวงอยู่เมืองอะไรนะครับพี่
เมืองเล่างาม แขวงสาละวันค่ะ
เมืองเล่างาม แขวงสาละวัน
ใช่
ฮ้านตั้งวงเด้อพี่น้อง ไปตำจอกกินซี้นดาดแซ่บๆ เด้อ โชคดีนะพี่นะ เฮงๆ ครับ บรรยากาศที่ด่านสากลช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานีครับ จุดผ่านแดนถาวรนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ ช่วงนี้วันที่ 30 กันยายน 2025 ฝั่งนี้จะเป็นตลาดไทนะครับ ขายของพื้นบ้าน เป็นงานฝีมือแล้วก็สินค้าเกษตร พอข้ามฝั่งไปก็จะมีพี่น้องชาวลาวนำอาหารธรรมชาติมาวางขายนะครับ อาหารตามฤดูกาล พวกผักป่า ผักหวาน เห็ด แล้วก็แมลงต่างๆ